จะไกลแค่ไหน หัวใจเราไม่ห่างกัน แม้คืนและวันเปลี่ยนผันไม่อาจปันใจ
เพราะเรามีเรา คอยเฝ้า take care ห่วงใย จะไกล แค่ไหน ส่งใจถึงกันทุกวัน
จากคนเคยซึ้งคิดถึงข้าหนึ่งไม่คลายถึงตัวห่างไกล แต่ใจไม่ ห่างไกลกัน
หัวใจมันคง ฝันทงรักจริงยืนยัน มีเธอเท่านั้น ฝากฝันแค่เพียงสองเรา
อุปสรรคหรือจะมาขวางการ หน้าที่การงานไม่ทำเรานั้นให้เศร้า
อากาศเปลี่ยนไป ไม่ทำให้ใจเหน็บหนาวฟ้า ยังคู่ดาว สองเราก็ต้องคู่กัน
จะนานแค่ไหน หัวใจเราไม่จืดจางไม่เคยหลงทางเติมหวังรักเราทุกวัน
ถึงตัวห่างไกล แต่ใจ จะขอยืนยันใจเธอ ใจฉัน มีกันรักกันตลอดไป
อุปสรรคหรือจะมาขวางการ หน้าที่การงานไม่ทำเรานั้นให้เศร้า
อากาศเปลี่ยนไป ไม่ทำให้ใจเหน็บหนาว ฟ้ายังคู่ดาว สองเราก็ต้องคู่กัน
จะนานแค่ไหน หัวใจเราไม่จืดจางไม่เคยหลงทางเติมหวังรักเราทุกวัน
ถึงตัวห่างไกล แต่ใจ จะขอยืนยัน ใจเธอ ใจฉัน
มีกันรักกันตลอดไป
คือ
หวานออกสื่อเหลือเกิน
เอ็มธนวัฒน์และต้อมรัชนีกร
สวัสดีค่ะ
ครับโดยเฉพาะคุณต้อมรัชนีกรนี่ถือว่า
เป็นอะไรที่
เป็นดาราที่มีบทบาทสำคัญกับวงการลูกทุ่งของเรา
รับบทเป็น
พี่พึ่งพุ่มพวงใช่ไหมคะ
และที่สำคัญก็คือ
มนต์รักลูกทุ่ง
สมัยนั้น
วันนี้สังเกตดีๆนะเขามาคู่กันแล้วเขาก็ร้องเพลงรักกันเอ๊ะแล้วเขาเป็นอะไรกันหรือไม่หรืออะไรยังไงคะ
นั่นสิทำไมถึงมาร้องเพลงคู่กันได้อะคะ
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ็มเนี่ยกำลังมีข่าวพาดพิงกับคุณต้อมอยู่
ใช่
ในโลกโซเชียลบอกว่าสองคนนี้เขากำลังเป็นดองกัน
เอาเอาดองเกลือหรือดองอะไร
ถามจริง ถามจริงนี่เป็นแฟนกันหรือเปล่าชอบชอบกันหรือเปล่า
ต้องมีกันมั่งอยู่แล้วมันไปไหนไปด้วยกันนอนไหนมันก็ต้องนอนโรงแรมเดียวกัน
อาจจะเป็นเพื่อนทำงานกันก็ได้นะป๋า
ก็อย่ามาโกหกแล้วจะบอกให้
แต่จริงๆนะคนอื่นพูดน่ะไม่ดีนะเพราะป๋าพูดดูธรรมดาดีจังเลย
ใช่ไง
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเชิญมารายการมีสองอย่าง
ค่ะ
ออกอัลบั้มใหม่
ครับ
ออกคู่ใหม่
เอออันเนี้ยออกคู่ใหม่
เออใช่เพราะว่าเพลงก็ไม่ได้ใหม่นี่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนว่าทำไมถึงมาร้องคู่กันได้คะยังไงงงมาก
ถามถามคุณต้อมดีกว่า
ถาม
สายสายนักแสดงเพราะเราคุ้นเคยสายนักแสดง
ค่ะ
คุณต้อมเคยดูรายการผมไหม
เคยค่ะ
คือเอ็มเขาเคยร้องเพลงนี้นะผมจำได้อะ
เนาะ เปล่าเคยดูใช่ไหมคะ
เคยค่ะแต่ตอนนั้นที่เอ็มมายังยังไม่ได้ดูอ่ะ ก็ต้องไปเปิด YouTube ให้ฉันดูนะ
ผมผมว่าเอาคู่ปัจจุบันก่อนดีกว่า
คู่ปัจจุบันก็แสดงว่านี่คือคู่คุณว่า ฟังทางนี้ เราเป็นสุภาพบุรุษ จะยืนยันไหมว่านี่คือแฟนของคุณ
เออ
เดี๋ยวไปเอาหลวงพ่อมาก่อนเอาหลวงพ่อมาก่อนงั้นเอาหลวงพ่อก็ได้เอา
เฮ้ย เป็นบาปหลวงดีแล้ว
ไม่เอา
เป็นบาปหลวงดีแล้ว
ก็จะให้มันรู้ไปเลยเออมันจะได้มามาแอบแอบ
มัวแต่ขำๆกันอยู่ใครๆเขารู้กันแล้วคุณสองคนเป็นแฟนกันใช่หรือไม่คุณต้อม
แนว
เขาเป็นแฟนคลับหนู
ไม่เป็นแฟนเขา
คือคือเป็นแฟนขับเป็นแฟนแล้วก็ขับรถให้ด้วย
อ๋อ
นะเอาไปคุยพี่ต้อม
คุยกันเรื่องเพลงบ้าง
หนูไม่ได้คุยกับพี่ต้อมนานมากเพราะว่าละครเรื่องล่าสุดที่เราเล่นด้วยกันน่ะนานมากเลยนะตั้งแต่
เป็นแม่ลูกกัน
ทับทิมเป็นแม่ใช่ไหมทับทิมเป็นแม่ไอ้นี่เป็นลูก
ค่ะหนูเป็นแม่โอ๊ยไม่ใช่พี่ต้อมสิ
อ๋อเหรอ
พี่ต้อมเป็นแม่หนูใช่ก็กลับมาอีกรอบนึงมาครั้งนี้หนูก็เลยแบบเซอร์ไพรส์มากเลยตกใจว่าอ้าว
ทำไมแม่หนูมีแฟนหล่อจัง
ใช่นี่ก็จังเลย
พี่นกก็จะนึกถึงจิตใจของน้องเอ็มเขามั่งน้องเอ็มเขาหล่อเขาก็ต้องมีรักษาฟอร์มเขามั่งแต่ครั้งนั้นคุณมากับคนชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
เขาก็ไม่ได้พูดสักทีเนี่ย
จริงๆแล้วคือคือเรารู้จักกันนานแล้วอะค่ะก็คือเป็นพวกสายบุญเหมือนกันก็คือไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้อมชอบร้องเพลงแต่ร้องไม่รอด
ค่ะ
อืมเขาก็เลยแบบว่าลองดูไหมอะไรอย่างงี้
ก็เลยว่าเอาเพลงนี้มาร้องแล้วกัน
อ๋อแล้วในอนาคตคิดว่าจะมี plan ที่จะร้องเพลงอื่นๆคู่กันต่อไหมคะ
น่าจะมีครับผม
คือว่าแผนการไอ้ต้อมแน่มันจะวางวางแผนไว้ไงไปงานไหนมาไหน
ป๋าอย่าไปบอกเขาสิหนูกำลังคิดอยู่
ก็ใช่ไงพอดังด้วยกันแล้วใช่ไหมมันไม่ต้องแยกไปไหนได้ไงไปไหนต้องไปคู่กันไงแผนการไอ้ต้อมมัน
การผู้หญิง
ผู้ชายนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใสสะอาด
ใสสะอาด
พอมาร้องคู่กันอย่างนี้เดี๋ยวเรียนถามคุณพ่อบ้างดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับ
ก่อนอื่นขอชื่นชม เพราะว่าลุงเอ็มเนี่ยเขาลูกทุ่งธรรมชาติเลยลูกทุ่งอาชีพเลยสำหรับหนูต้อมรัชนีกรเนี่ยนะแก้วเสียงสำเนียงเสียงของหนูต้อมเนี่ยดีมากๆเลยแต่ว่าขาดลูกเอื้อนถ้าหนูฟังเพลงพุ่มพวงมากๆนะหนูจะได้มาหมดเลยนะก็ทั้งสองเนี่ยเหมาะสมกันจังเลย
แต่งเลยแต่งเลย
เฮ้ยไอเขาจะแต่งไม่แต่งเป็นอีกเรื่องแต่ว่าเขาเหมาะสมกันมากเหมาะสมที่จะทำมาหากินร่วมกันต่อไปขอให้ไปคู่กันตลอดและขอให้
ขอบคุณครับ
ครับจริงๆแล้วรูปลักษณ์มันได้เปรียบไปแล้วล่ะทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับหน้าตาอย่างนี้ถ้าหันมาร้องเพลงลูกทุ่งเอาจริงเอาจังผมเชื่อว่าความสำเร็จตามมาแน่นอน
พี่พี่แดนหน้าตาอย่างนี้แต่ว่าหน้าตาพี่แดนผมว่าลำบากนะ
ไม่กำลังจะชื่นชมเขาจริงน้ำเสียงไปกันได้นะฮะนักร้องถ้าร้องคู่กันอีกอีกคนหนึ่งมีอารมณ์อีกคนหนึ่งไม่มีอารมณ์มันก็ไปด้วยกันไม่ได้ฉะนั้น
ต้องมีอารมณ์ทั้งคู่
อารมณ์เพลงอะสิฮะทำไมพวกคุณคิดอะไรเนี่ยเออผมพูดถึงอารมณ์เพลงเพราะว่าระดับเสียงโทนเสียงเหมาะสมที่จะร้องคู่กันโอเคครับสวัสดีครับ
หมดเวลาครับอาจารย์เรียงยศครับผม
อาจารย์ยังไม่ได้พูด
ทั้งคู่เป็นสายบุญด้วยกันถึงได้มาเจอกันศีลเสมอกันถึงได้มาร่วมงานกันขอให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวจงมีความสุข
เฮ้ย
ยังเหรอ โอเคเอาเลยครับขอให้โชคดีครับขอให้ดังๆครับ
ไม่รู้ว่ามาเปิดตัวเพลงหรือมาปวดตัวคนนั่นแหละ คือไม่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะมาแบบนี้พอเขาร้องกันไปเราชักหมั่นไส้แล้วเราต้องถูไถ ขยี้เลยโอ้โหมันจะมันจะหวานอะไรกันขนาดนี้ ไม่เห็นใจคนเมียเพิ่งตายใหม่ๆอย่างอาจารย์แดนบุรีรัมย์
นี่วันนี้มาร้องเพลงรายการของเราอัลบั้มอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยัง
หมายถึงบันทึกเสียงหรือยังอ่ะผมแปลให้
เออบันทึกเสียงหรือยัง
บันทึกแล้วครับบันทึกเสียงแล้ว
สองคนเลยใช่ป่ะ
สองคนเลยครับ
แล้วมีไปหาฟังช่องทางไหนได้บ้างไหมคะ
อ่าทาง YouTube ครับผมตอนนี้ครับใช่
รับรับงานต้องรับคู่กันนะฮะ
ก็รับคู่ครับเพราะว่าเป็นเพลงคู่
ถ้าเกิดเขามีรองนักร้องชายมาคู่กับคุณต้อม โดยไม่เอาคุณเอ็มนี่คุณยอมเปล่า
จะร้องเหมือนผมเหรอครับ
โอ้ย
คุณต้อม
ไปก็สวยด้วย
ขืนอยู่ต่อเหนื่อยเปล่าๆ
ใช่ค่ะโดนขยี้
ฝากผลงานไปหน่อยแล้วถ้าจะติดต่อพวกคุณเนี่ยไปร้องเพลงคู่ต้องติดต่อยังไง
ครับผมก็ยังไงต้องขอฝากสำหรับเพลงคู่นะครับเติมใจให้กันก็ติดต่อทาง YouTube หรือว่าดูได้เลยครับผมจะมีเบอร์โทรอยู่อะไรเงี้ยครับทาง Facebook ก็ได้ครับ เอ็มธนวัฒน์ภาษาไทยเลยครับ ครับผมพิมพ์ เอ็มธนวัฒน์ได้เลย
ทุกคนจะเห็นต้อมในภาพของการเล่นละครใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหม่ใหม่มากๆถึงแม้ว่าตอนนั้นเราเล่นละครไปเป็นเพลงลูกทุ่งก็จริงแต่มันไม่ได้ทำเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยแล้วกันนะคะมันยากมากค่ะแต่จะพยายาม
โอเค
ล่าสุดทราบว่ามีโค้ชที่ไปสอนร้องเพลงในห้องบันทึกเสียง
ใช่
โดยคุณสลักจิตดวงจันทร์ไม่ธรรมดานะเขากำลังทำเพลงกันอยู่นะยังไงต้องติดตามมาให้ดี
ชุมทางดาวทอง